หญิงสาวคนนี้ได้บอกว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆใต้พื้นดิน พี่ชายรีบวิ่งมาดู และก็ลงมือขุดดินทันที แล้วก็เจอกับแมงจีซอนตัวหนึ่ง เขาพูดว่าแถวนี้ต้องมีอีกแน่ และเธอก็ลูบหัวมันเล่น น้องสาวได้พูดว่าเราเอามันมาเลี้ยงดีไหม ฉันว่ามันน่ารักนะ พี่ชายตอบ เธอนี่ดื้ออีกแล้ว ฉันว่าเอาไปทอดกินดีกว่า เดี๋ยวฉันจะทำกับดักให้ จากนั้นพวกเขาก็พากันกลับบ้าน พอถึงบ้าน พี่ชายก็เตรียมโคมกับไฟ LED น้องสาวถามว่ามันจะได้ผลหรอ พี่ชายตอบ เธอคอยดูละกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาที่เดิมอีกครั้ง เขาลงมือขุดหลุม และก็นำถังลงไป ปิดฝา แล้วก็ติดตั้งกับดักอย่างชำนาญ พี่ชายได้พูดว่ากลับบ้านกันก่อน ดึกๆค่อยมาดูอีกรอบ พอตกดึก พวกเขาก็กลับมาเช็คกับดัก เธอได้จับแมงจีซอน และก็ใส่ขวดไว้ เธอพูดว่าเย็นนี้ขอเมนูแซ่บๆเลยนะ พี่ชายตอบได้เลย จากนั้นพวกเขาก็เดินทางกลับบ้าน พอถึงบ้าน เขาก็เทลงกระทะร้อน และก็แยกใส่จาน จากนั้นก็ทอดใหม่อีกรอบ เทใส่จาน โรยด้วยพริกผง เป็นอันเสร็จ เขาได้ลองชิม และก็พูดว่าอร่อยถูกใจจริงๆ